ผลิตภัณฑ์ใหม่จากน้องวาย ดีวาย
ลบบ่ได้ครับ
ดีวาย โอ้ ต้องปีนลูก มันสิหัก มันจะปวกเนี่ยนะ อย่าล้อเล่นกับสิ่งที่มองมันจะเป็นอันขาด
ตรงไหนวะ ไม่เห็นจะออกเลย
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของน้องรีวายครับ เนียนกริบเลยครับตัวนี้ ที่เปิดกระป๋อง สมัยก่อนนี่เราต้องไปถูพื้น เดี๋ยวนี้สบายแล้วครับ โน้ตเอ้ย
โอ้โห
มึงหาไม้กวาดมาเคลียร์ลงก็ลงนั่น ไม้กวาดนั่นน่ะ สมองแหม อู้ย นี่แม่ไม้กวาดอยู่พี่อะ
นี่ผมเอาแก้วหนึ่งได้
อันไหนก่อน เออ แก้วหนึ่ง เออ ได้ ได้ ได้
ใส่ไม้กวาดเด้อ
กูซื้อมาใหม่ๆ ปิดฝาเลยนะ
เอามาวางเดี๋ยวเรียงดีๆ
ฝา ปิดฝา
เออ โอ้
เกลือโง่เนาะ
ไอ้นี่มันขี่ไปแย่ข้างหลังเนาะ บุ้มเบิดครับ
โอ้โห
โอเค มีกระป๋องสวิตช์
ปั๊บ จบได้ทีเดียว
หักอันนี้ค่อยเนี่ย
เป็นได้
เป็นได้ อาชีพเสริมของเรานะครับ ทำขวดขายนะครับ สนใจซื้อนะครับ เราขายอันละ 20 บาทเลยทีเดียว สั่งมาได้ที่ Facebook Fanpage รีวายแก้วปั่นนะครับ รีวายแก้ว
รีวายแก้วแต่ง
รีวายแก้วแต่ง สั่งช่างวายได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ เป็นกันเองครับ
ราคา 200 บาท
200 บาทครับ ตัวนี้ 200 บาทเลย จะเนียน
เฮ้ย
ลงแกเลย
โอ้
ได้
เฮ็ด สามารถทำใส่ขวดแก้วได้ไหม ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ โอ้ เปิดสั่งที่ไสครับนี่
ไม่ได้สั่งครับ เห็นตามันแนมเห็นไปซื้อปลั๊กไฟพอดีครับ
โอ้ ไปซื้อปลั๊กไฟตัวได้อันนี้มา
แค่บาท
อันนี้ เอ้ย 69
69 บาท
เอ้ย 65
65 บาทครับ รับเปิดนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานลอยบ้านซางเนาะ
ไปสิไป
ใครอยากมาก็เอามาให้ช่างวายเปิดได้นะครับ เอาไม่แพง
แนะนำให้เอากระป๋องมา
สนับสนุนรายได้น้องก่อนปิดเทอมนะครับ นะครับ เขาก็จะ
แม่มึงตกซ้ำ กระป๋องบุ้ม
ต้องใช้แรงครับ ต้องใช้แรงมากมายเลยครับ อันนี้ผู้ช่วยโน้ตนะครับ ผู้ช่วยช่างวาย
รถมึงหลุบบ่